สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสสเกษตรบันเทิงทุกท่านนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับคลิปปาล์มน้ำมันนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั้งหลายที่ติดตาม กันแบบเยอะมากนะครับ เยอะที่สุดนะครับสำหรับที่ผมทำคลิปมานะครับ ก็ ขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ พามาพบกับนะครับ ปาล์มน้ำมันภาคอีสานนะครับ ในช่วงฤดูแล้งนะครับ เรา ควรที่จะทำอย่างไรนะครับ ถ้าหลักวิชาการก็คือ หน้าแล้งนะครับ เราต้องเพิ่มความชื้น ลดนะครับ ลดความแห้งแล้งลง อะไรทำนองนั้นนะครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนผมจะปล่อยทางไว้บ้างนะครับ มันก็มีเยอะ นะครับ พอให้แต่งทางนะครับ แต่งทางก็เหลือใบ เอ้ย เหลือทาง รองลูกรองน้ำรองอะไรไว้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ มันมีเยอะพอที่จะปกคลุมหน้าดินนะครับ ในสวนของผมนะครับก็ จะทำแถวเว้นแถวนะครับสำหรับ วางทางทางปาล์มนะครับ ถ้าแถวที่รถไม่วิ่ง ผมก็จะวางทั้งอันใหญ่ๆเลยนะครับ วางทั้งทางนะครับ แต่ถ้า ฝั่งที่ รถวิ่งนะครับ ร่องที่รถวิ่งนะครับ ผมจะตัดเอาแต่ใบมันมานะครับ อันนี้ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็เอาใบมันมานะครับ เอาใบมันมาแล้วก็เรียงปิดอย่างนี้ไว้นะครับ เพื่อปกคลุมหน้าดินนะครับ ไม่ให้มันแห้งไวนะครับ เพื่อเกิดความชื้นนะครับ มีน้ำค้างมีน้ำค้างนะครับ ช่วงหน้าแล้งนี่นะครับสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือน้ำนะครับ ปุ๋ยปุ๋ยเอาไปไกลๆเลยนะครับ ปุ๋ยเอาไปไกลๆเลยนะครับ ช่วงนี้น้ำอย่างเดียวครับ น้ำสำคัญที่สุด ดูความแห้งแล้งนะครับ ดูนะครับ ถ้าเราทำไว้อย่างนี้ได้ทั้งแปลงนะครับ เอาใบมาคลุมไว้ทั้งแปลงนะครับ ถ้าเกิดได้ฝนมาสักนิดหนึ่งหรือว่าเอาน้ำมารดเข้าไปให้นะครับ รดน้ำเข้าให้นะครับ ใช้ระบบน้ำเข้าไปเนี่ย มันก็สามารถอยู่ได้เป็นเดือนๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าหน้าแล้งลมแสงแดดความแห้งความชื้นเนี่ย มันมันความแห้งมันเยอะนะครับ ความชื้นมันน้อยมาก นะครับ แล้วช่วงนี้โอ้โห ออกมาอลังการงานสร้างนะครับ ต้องเสริมน้ำอย่างแรงนะครับ ไม่งั้นลูกมันก็จะไม่โตนะครับ เมื่อสักครู่ผมบอกไปว่าน้ำสำคัญอย่างมากนะครับสำหรับช่วงหน้าแล้งนะครับ ทางภาคอีสาน เพราะว่ามันแล้งตั้งแต่เดือนตุลามานะครับ นี่เดือนกุมภาแล้วนะครับ แต่ปีนี้ดีหน่อยหนึ่งครับ มีฝนมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ช่วงเดือนมกรานะครับ หลังจากนั้นก็ไม่มีอีกเลยนะครับ <coughs> ขออภัยครับ และสิ่งสำคัญนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ คือน้ำแล้วนะครับ แต่ทีนี้เราต้องระวังไฟด้วยนะครับ ไฟป่าไฟไฟจากรอบข้างนะครับ อันตรายมากนะครับ ปาล์มมันไม่ถึงกับตายหรอกครับ แต่ทีนี้มันจะทำให้มันเสียหาย มันกว่ามันจะฟื้นกลับมาเหมือนเดิมได้ใช้เวลานานนะครับ ขอเสียงคนอีสานเนี่ยครับ เอาไปทำตามดูนะครับ ประยุกต์ใช้เอาไม่ต้องทำตามผมทั้งหมดนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ